ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเนสกาแฟ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก แนวทางรัฐบาลไทยของเนสกาแฟงวดนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า และ สี่เก้า ชุดสามตัว สาม เจ็ด เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เนสกาแฟศรีนคร
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ